มาลองใช้รถไฟฟ้า 4,000 ล้านบาทจากเงินเอกชน นี่ครับส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เข้า Impact เมืองทองธานีเพิ่งทำเสร็จนะครับ ผมก็มาลองใช้ดูนะ เริ่มจากนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาก่อน พอถึงสถานีเมืองทองธานีเนี่ยก็ออกมาย้ายไปขึ้นขบวนส่วนต่อขยายที่เข้า Impact ได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้ต่อรถง่ายมากนะ แค่ลงมาชั้นหนึ่งแล้วขึ้นไปอีกฝั่งก็เจอชานชาลาเลย ส่วนบรรยากาศนี่คือคนใช้เยอะมากอะตอนที่ผมไปนี่คือประมาณบ่าย 3บ่าย 4วันเสาร์นะครับนี่ในขบวนคนแน่นเลย ซึ่งก็รอไม่นานนะแป๊บเดียวก็ถึงสถานี Impact แล้วครับ แล้วความเจ๋งคือพอออกจากสถานีก็มีทางเชื่อมเข้ามาในตึกได้เลย ซึ่งระหว่างเดินผมก็มองไปเห็นลานจอดรถนะ ก็ยังแน่นเหมือนเดิม เรียกว่าพอมีรถไฟฟ้าก็ทำให้คนเดินทางมา Impact ได้มากขึ้นด้วย ซึ่ง BTS ที่ช่วยลงทุนทำรถไฟฟ้ากับ Impact อ่ะก็อยู่ในเครือตระกูลกาญจนาภาสนี่แหละเขาเลยกล้าลงทุนสูงๆนะเพราะ Impact ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย ซึ่งงานที่ผมมาเดินก็คืองานไทเฟกครับ มีซุ้มนู่นซุ้มนี้กินนู่นกินนี่กินนั่นเพลินๆ2-3 ทุ่มงานก็เลิก ได้เวลากลับบ้านครับ แต่ขากลับนี่ดูคน โอ้ my god ทำไมคนมันเยอะขนาดนี้ เขาบอกว่าคอนเสิร์ตแทยอนเพิ่งเลิก กลายเป็นว่าผมกลับเวลาเดียวกับที่คอนเสิร์ตเลิกพอดี ซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมทีมงานรถไฟฟ้านะ เพราะเขามีวิธีการจัดการกับฝูงชนเยอะขนาดนี้ได้ดีมาก ไม่ได้รอนานมาก แล้วก็ไม่แออัดเกินไปครับ บวกกับมองลงไปที่ถนนแล้วเห็นรถติดแน่นๆเนี่ย ก็ยังรู้สึกโอเคว่า เออ คิดถูกแล้วที่ไม่ได้ขับรถมา แต่ถ้าให้เลือกคราวหลังผมไม่กลับพร้อมคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ขอช่วงที่คนน้อยกว่านี้นิดนึงก็ดี